ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม ครับวันนี้เราจะมาล้างบ่อบาดาลอยู่ที่ อำเภอศรีบุญเรืองนะครับ ซึ่งอยู่ตำบล เมืองใหม่ บ้านหนองทุ่งมน วันนี้เราจะมาดูดล้างบ่ออยู่ใน กลาง ไร่อ้อยประมาณนี้นะครับซึ่งบางส่วนได้ถูกตัดไปกำลังจะจะตัดกำลังจะตัดก็กำลังมีด้านนู้นนะครับ กำลังตัดนะครับส่วนที่ตัดไปแล้วเป็นสีเขียวๆกำลังงอกออกใหม่นะครับ เมื่อวานนี้รู้สึกว่าจะฝนตกนะครับช่วงนี้ นะครับแถวนี้ ครับเป็นบ่อขนาดหกนิ้วนะครับเราจะเดินมาชมกันครับ ตรงนี้คือท่อ พี วี ซี ที่หย่อนลงไปในบ่อขนาดสองนิ้วนะครับ ตัวปั๊มเอาไปซ่อมอยู่นะครับ ตรงนี้ อันนี้คือเจ้าของบ่อนะครับ เจ้าของบ่อของ อ่าโทรหาเราทาง YouTube นะครับก็เป็นว่าขอบคุณท่านเจ้าของบ่อนะครับซึ่ง เป็นอยู่ในโลกโชโซเชียลไม่ธรรมดานะครับ อ่าได้เบอร์โทรมาทาง YouTube ครับเรามาชม บ่อที่อยู่ด้านหลังรถนะครับ รถโฟร์วีลของเรานะครับลุยทุกสถานที่นะครับ ไม่มีติดเหมือนแท็กเตอร์ประมาณนี้นะครับ ยกเว้นจมลงไปมิดรถนะครับถึงจะไปไม่ได้ <laughs> นี้ รถยกสูงออฟโรดนะครับ ประสิทธิภาพสูงนะครับ โฟร์วีลได้ขับเคลื่อนสี่ล้อไม่มีปัญหาไปทุกพื้นที่นะครับอันนี้คือบ่อขนาดหกนิ้วนะครับ ความลึกไม่ทราบนะครับแต่คาดว่าคงจะประมาณไม่ต่ำกว่าสี่สิบเมตรนะครับ เราจะมา ดูดล้างบ่อกันในวันนี้นะครับ ซึ่งทราบว่าน้ำไม่พอใช้ประมาณนี้นะครับ ครับวันนี้เรานำ ทีมงานคนหนุ่มไฟแรงมานะครับซึ่งเดิมจะมีคน ที่ อายุมากมาทำนะครับวันนี้เอาคนหนุ่ม รุ่นใหม่ไฟแรงนะครับสอง อ่าสองท่านนะครับสองคนนะครับ อ่า คนแรกก็คือ คุณกิ่งนะครับอยู่ข้างบนเสื้อสีฟ้านะครับยกมือหน่อยยกมือหน่อยอ่ากิ่งคนที่สองก็อยู่ข้างล่างนี่ครับนี่คุณมอสนะครับ อ่าอ่าสวัสดีครับก็ได้นะครับนี่วันนี้ มาแนะนำทีมช่างของเราทีม คนหนุ่มไฟแรงนะครับวันนี้ แดดร้อนๆสบายนะครับ <laughs> คงไม่เป็นลมแดด ครับวันนี้เราเอาท่อลงมา สิบท่อนนะครับพร้อม ตัวต่อสั้นนะครับ เอานิวซูเปอร์ลงมาตรงนี้อยู่ตรงข้างๆรถ แยกเชือกออกตัวนี้แหละข้างบนนี่เออ เชือกมีสองจุดครับแยกตรงนี้ออก วันนี้เราจะดู ให้ เอฟ ซี ดูเครื่องปั๊มลมของเราด้วยนะครับว่าเป็นอย่างไรนะครับ นี่หน้าตานะครับ บางท่านก็อยากจะให้เรา รีวิวให้ดูหน่อยเครื่องปั๊มลมเป็นอย่างไรนะครับวันนี้ดูไปก่อนนะครับไม่ได้รีวิว พูดผิวเผินไปนะครับ เป็นเครื่องยนต์ Honda หกแรงครึ่งนะครับปั๊ม ขนาดสามแรงปั๊มลมขนาดสามแรงนะครับหัวสองหัว แล้วก็ ถังลมขนาดนะครับไอ้สามร้อยลิตรนะครับถังลมสามร้อยลิตรตัวสีส้มๆนะครับ นี่ครับเราทำงาน มากกว่าหกสิบบ่อผ่านมานะครับประสิทธิภาพก็โอเค ทำลายสถิติอยู่ที่ หนึ่งร้อยเมตรนะครับเคยทำมาแล้วนะครับ ที่โคลนตะกอนดินขึ้นสบายสบาย ครับหัวดูดนิวซูเปอร์พร้อมที่จะลงบ่อด้วยแล้วนะครับ ซึ่ง หัวดูดเป็นสแตนเลสนะครับซึ่งทะลุทะลวงทรายได้สบายๆนะครับ หรืออื่นๆได้ตัวนี้จะมีประสิทธิภาพสูงในการดูดทรายโดยเฉพาะนะครับ เราจะเอาไป ทะลุ ดินเหนียวหรือว่าดูดทราย ได้ผลมีประสิทธิภาพ ครับเราไปชนตะกอนดินอุดตันเป็นชั้นๆประมาณ สี่ถึงห้า ชั้นนะครับ หย่อนหัวดูดลงไปได้ที่ระดับ ยี่สิบสี่ เมตรโดยประมาณนะครับ หก สี่ ยี่สิบสี่บวก บวกหัวดูดสองเมตรก็เป็นยี่สิบหกเมตรนะครับตอนนี้ หมุนมาทางนี้ด้วย เออหมุนอ้อม ไม่ไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็วไม่ต้องเร็ว ครับขณะนี้เราดูดที่ระดับ ยี่สิบหกเมตรนะครับรวมหัวดูดนะครับ ครับตอนนี้เราจะต่อท่อน ลงไปอีกนะครับเอาท่อนสั้นลงไปก่อนนะครับ เอาท่อนสั้นมา เอาท่อนสั้นสองท่อนนั้นมาอย่าเพิ่งออก อย่าเพิ่งเอาหัวดูดออกไปเอาท่อนสั้นนั้นมา เอาท่อนสั้นมา ตอนนี้ดูดไปก่อน ครับเรามาชม การดูดล้างบ่อบาดาลตอนนี้อยู่ที่ระดับยี่สิบหกเมตรกับห้าสิบเซนนะครับ วันนี้เราเอาหัวปากหัวพ่นมา เอาคางเกยเอาข้างเกยบอครับประมาณนี้ครับ ภาษาอีสานว่าเอาข้างเกยไว้บอนี่ครับ อ่าต่อไปเราจะต่อท่อนยาวลงไปอีกสักหนึ่งท่อนนะครับ นะครับเอาขึ้นมา เอาขึ้นมาเลยเราจะต่อท่อนยาวลงไป ไปปิดลมหนึ่งคน อ่าใครก็ได้ ไปปิดลมก่อน เราจะต่อท่อนยาวลง นะครับตัวนี้โอเคน้ำ น้ำอยู่ในเกณฑ์ดีถึงดีมากนะครับตอนนี้เราดูอยู่ในขณะนี้นะครับ เราปิดลมแล้วน้ำไม่ขึ้นมาแล้วประแจเลื่อนเวลาเราใช้เสร็จเอาไปไว้ไกลๆหน่อย ครับเราจะเอาท่อนยาว ลงนะครับ เพื่อดู ที่ระดับความลึกลงไปอีกนะครับ นี้ถอดหัวพ่นออกก่อนนะครับ ง่ายๆนะครับ ก็ยาวลงเลย นะครับสี่เมตรนะครับ ครับ พร้อมที่จะหย่อน ท่อนอีกหนึ่งท่อนสี่เมตรลงไปแล้วนะครับ นะครับค่อยหย่อนลงนะครับ ชนไหมถ้าชนเราถอยตรงนั้นออกกระแทกนะ อ่ากระแทกเลย แทกอ้อมหมุน อ่าหมุนไปหลายๆจุด สามร้อยหกร้อยแปดสิบองศา ถ้ารั่วลงไปแล้ว เออ ล็อก ถูกต้องโอเค เอาหัวพ่นมาใส่ไล่เลย ง่ายๆนะครับตอนนี้เอาหัวพ่นมาใส่ก็เตรียมจะปล่อยลมจ่ายลมออกมา ไป ไปจ่ายลมหนึ่งคน ใครก็ได้ ไม่ต้องแน่นมาก ครับ เราไปชนตะกอนดินที่ระดับสี่สิบเมตรพอดีนะครับ ทีนี้เรา จะเริ่มดูดที่ระดับสี่สิบเมตรโดยเอาท่อนสั้นนะครับ อ่า ลองกระแทกดูสิ มีตะกอนดินมา ปิดเป็นชั้นหรือไม่นะครับ เด้งๆเป็นบ่อ่าถ้าเด้งๆนี่น่าจะเป็นชนก้นบ่อนะครับอ่าทีนี้ไปจ่าย จ่ายลงมา ไปหนึ่งคน อ่ายกขึ้นมาสักประมาณห้าสิบเซน เออดันไว้ด้วยเออ รอไม่ให้ตะกอนดินส่วนใหญ่วิ่งเข้าเร็ว นะครับ ตอนนี้เราชนที่ระดับ สี่สิบเมตรพร้อมที่จะดูดนะครับ เนื่องจากตะกอนดิน ครับเรามาชม การดูดล้างบ่อที่ระดับสี่สิบ สี่สิบสองเมตรนะครับเมื่อกี้มันยายไปผิดพลาดนิดหน่อยนะครับว่ามันมีหัวดูดอีกสองเมตรเพิ่มเข้าไปจะอยู่ที่ระดับสี่สิบสองเมตรพอดีนะครับ ตอนนี้ท่อนสั้นเราต่อไป ต่อลงไปคือประมาณเมตรสามสิบถึงเมตรห้าสิบตรงนี้ มีตะกอนดินทรายขึ้นมาเบาบางนะครับ น้ำขึ้นมาเป็นที่น่าพอใจนะครับอยู่ในระดับดีมากนะครับ จากการประเมินให้คะแนน บ่อนี้นะครับ น้ำอยู่ในระดับที่ระดับดีมากนะครับ ตะกอนดินเริ่มลดน้อย เอาหมุนร้อยแปดสิบองศาซ้ายขวา ยกหมุนหมุนกระแทกไปด้วยหมุนไปทางนี้ก่อนไปมุมทาง ช่างจริงอ่าทางวัดหมุนไปทางนั้นก่อนไปเออแต่อย่าหันไปทางรถเราแล้วกลับมา อ่า เออหมุนมาเรื่อยๆค่อยๆหมุนเหมือนเข็มนาฬิกา ซ้ายขวา ครับ ตอนนี้เราจะคว้านก้นบ่ออยู่ที่ระดับสี่สิบสองเมตรนะครับโดยประมาณนะครับ ครับเรามาชมการดูดล้างบ่อนะครับ น้ำได้เริ่มใสเราจะมาดูน้ำในถังนะครับเป็นอย่างไรนะครับเป็นสีชมพูอ่อนๆนะครับซึ่งเป็นการเปิดตาน้ำนะครับเป็นการเปิดตาน้ำของบ่อนี้นะครับ น้ำยังไม่นิ่งนะครับตาน้ำยังไม่นิ่งยังยังไม่โล่งเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ ครับช่างวัดเอามาดูนะครับ ครับนี่ เป็นน้ำที่บอกว่า ยังเปิดตาน้ำอยู่นะครับจะสลับออกมาด้วยสีน้ำใสๆนะครับ ครับดูนะครับ นี่คือน้ำ น้ำใส ด้วยสายตาเปล่าจะใสแต่เราดูในถังมันจะเป็นสีชมพูออกม่วงๆอ่อนๆอยู่นะครับอันนี้กำลังเปลี่ยนแปลงไปใสประมาณ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอาเราจะดูดล้างบ่อไปเรื่อยๆนะครับ จนน้ำใสนิ่งตาน้ำเปิดเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ วันนี้เราจะเติมน้ำลงในโอ่งนะครับ ครับน้ำใสประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับดูในถัง จะ สีในถังอาจจะขุ่นไปหน่อยนะครับเพราะว่าถังเก่านะครับ เราจะดูอาเททิ้งไปใส่ในถัง ในโอ่งเลย ดูด้วยตาเปล่านะครับ น้ำใสแจ๋วนะครับ ถ้าถังถังมันสกปรกไปหน่อยนะครับมันอาจจะเป็นสีสะท้อนออกมาอันนี้ถังเกือบ สีใสเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วล่ะครับ ครับ เอาลองใหม่ล้างล้างล้างถังก่อนนี้ เอาขวดน้ำอยู่บนรถเรามาใส่กรอกดูก็ได้ ขวดน้ำดื่มนะครับ น้ำได้ใสแล้วนะครับเกือบร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วนะครับ นะครับอันนี้มีขุ่นอยู่บางส่วนนะครับ น้ำขุ่นอยู่นะครับ แต่ไม่เป็นปัญหานะครับเราจะดูอีกสักครึ่งชั่วโมงให้น้ำใสแจ๋วดูดไปเรื่อยนะครับ ครับน้ำได้ใสเป็นที่เรียบร้อย อย่าว่าเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ก็ว่าได้นะครับ ดูน้ำในถังล่าสุดคือถังนี้นะครับ คือถังนี้ นะครับ น้ำได้ใสเป็นที่เรียบร้อยอยู่ที่ระดับ สี่สิบสองเมตรพอดีพอดีนะครับ การนับท่อไม่ผิดพลาดครับรอบนี้นะครับ การดูดล้างบ่อบ่อนี้ มีความลึกอยู่ที่ สี่สิบสอง เมตรพอดีพอดีนะครับ ปัญหาในบ่อนี้อันดับแรกก็คือถูกตะกอนดิน ปิด คล้ายๆมีรากไม้หรือ อะไรประมาณนี้แหละเป็นดิน แน่นนะครับเป็นชั้นเหมือนขนมชั้นประมาณห้าชั้น เรากระแทกแข็งเหมือนก้นบ่อนะครับคล้ายๆเป็นดินก้นบ่อเป็นหิน นะครับแต่เจอหัวสแตนเลสของเรา นะครับหัวสแตนเลสมีความคมบางเฉียบ ทำให้ ชั้นทั้งห้าชั้นนั้นทะลุนะครับ ทะลุลงไปถึงระดับก้นบ่อที่ระดับสี่สิบสองเมตร เป็นนั้นว่าบ่อนี้เราทำงานเสร็จเรียบร้อยสมบูรณ์นะครับเต็มร้อยเปอร์เซ็นต์ส่วนการลง submerse โซลาร์เซลล์จะเป็น หน้าที่ของเจ้าของบ่อจะลงเองหรือจะให้ช่วยก็ไม่ทราบตอนนี้ยังไม่ได้ถามกันนะครับ ซึ่ง submerse อยู่ในรถนะครับ รถจอดอยู่ด้านนู้นนะครับ กับมีท่อกันทรุดอยู่สี่ท่อนนะครับ เจ้าของบ่อจะลงเอง นะครับ ครับขอบคุณที่ติดตามนะครับ ติดตามรับชมจนจบคลิปนะครับตอนนี้เราปิดเครื่องแล้วนะครับ ปิดลมแล้วแล้วก็เราจะ กู้หัวดูดเพื่อเอาขึ้นเก็บบนรถ ภารกิจเป็นอันว่าเสร็จเรียบร้อยในวันนี้นะครับ เราจะ เดินทางกลับนะครับ ขอบคุณนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านทั้งชาวไทยและต่างประเทศนะครับขอบคุณมาณโอกาสนี้ขอบคุณครับ